สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins กันอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างสมกับที่รอคอยกันแล้วหรือเปล่า ตอนนี้มีประกาศแบบเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับวัน Close Beta นะคะ จะเปิดให้บริการ Close Beta ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ อีก เจ็ดแปด วันเท่านั้นเองเนาะ ซึ่งเพื่อนๆอย่าลืมไป pre-register กันนะ โดยที่ลิงก์ pre-register เดี๋ยวเลยจะให้ด้านล่างไว้ที่ description ของคลิปนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากง่ายๆเลยก็คือนำ คิว อาร์ code ของช่องเลนะคะ สแกนผ่านมือถือเป็นลิงก์เชิญเพื่อนของช่องเลเนาะ ก็สามารถสมัคร pre-register ผ่านช่องทางนี้ได้เหมือนกันเนาะ เหลืออีก สิบสอง คนเท่านั้นนะคะ ของช่องเลก็จะเต็มแล้วเนาะ ยังไงก็อันนี้เป็น ไอ ดี ลองนะ ก็มาดูกันแล้วกันว่าเราจะเล่น Close Beta กันไปได้ถึงไหนนะคะ อันนี้เป็นที่เลเปิดให้ดูอยู่จะเป็นของเซิร์ฟฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมอีเวนท์ที่จะเปิดขึ้นนะคะ ว่าเราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง มีอะไรที่เรายังไม่ทำหรือเปล่าเนาะ อย่างแรกเลยก็คือ pre-register ใช่ไหม อย่างที่สองเลยก็คือพวกแอป emulator ต่างๆนะคะสำหรับคนที่เล่นในคอมเนาะ ก็คือต้องโหลดทิ้งไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น แอล ดี Player BlueStack หรือว่าพวก Nox Player พวกนี้นะคะ ก็สามารถใช้ในการเล่นเกม Cabal Infinite Combo ได้นะคะ โดยเกม Cabal Infinite Combo นี้เป็น Cabal M นะ ซึ่งเปิดให้บริการในค่ายใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่เกมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเซิร์ฟฟิลิปปินส์ที่เราสามารถอ้างอิงในเบื้องต้นได้เนาะ อาจจะไม่เหมือนเลยซะทีเดียวนะคะ โอเค จริงๆก็มีกิจกรรมที่อยู่ในช่วงนี้อยู่นะ แล้วก็เอ่อในช่วง Close Beta ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันนะคะ อ่ะ มีกิจกรรมแรกนะคะ Daily Airdrop อี เอ็กซ์ พี Booster นะคะ เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินรายวันนะ เออ น่าจะเกี่ยวกับการล็อกอินรายวันนะคะว่า เออ ล็อกอินแล้วก็จะได้ของเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี Boost ในช่วง Closed Beta เนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรม Leveling Up Milestone นะคะ เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็นเก็บเลเวลถึงแบบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็จะได้ของรางวัลอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งเลก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะมีขั้น Milestone เนี่ย กี่เลเวลยังไงบ้างนะคะ ก็เดาๆว่ามันน่าจะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไป Mystery Box นะคะ น่าจะเป็น monster กล่องสุ่มหรือเปล่า น่าจะแบบตี monster แล้ว drop มาเป็น Mystery Box ให้เราสุ่มนะคะ เดานะว่าจะเป็นประมาณนี้ ส่วน Hunting Word เนี่ย อันเนี้ยง่าย อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นกำจัด monster กิจกรรมแล้ว เอ่อ ตัวอักษรมัน drop นะคะ เหมือนกับค่ายเก่าๆที่เขาทำเนาะ ที่แบบมีตัว A ตัว C ตัว B A L อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นคำว่าคาบาวอะไรอย่างเงี้ย สมมุติเนาะ แล้วก็มาสะสมแลกของรางวัลมา craft โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพื่อเก็บสะสมให้เป็นของรางวัล เอามาสุ่มเปิดรับของในช่วง Close Beta อะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ Hunting Word นะ ส่วน Collection Challenge เนี่ย เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการยัดสมุดเนาะ น่าจะเป็นแบบ อ่ะเหมือนเหมือนยัดสมุดในเกมอะ อ่า ที่ถ้าเรายัดปุ๊บมันก็จะได้คุณสมบัตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ของ cash ยัดด้วยไหมนะ ถ้ามันใช้ของ cash ยัดอันนี้ก็จะค่อนข้างลำบากพอสมควรนะ อ่า เพราะว่าคนที่เล่นแบบเติมน้อยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ อ่า ก็น่าจะเป็น อุปสรรคเหมือนกันถ้า <laughs> อุปสรรคถ้ามันให้ใช้ cash shop ในการยัดในบางอย่างเนาะ อ่ะ โอเค และอันสุดท้ายเขาบอกว่า Community Event อันนี้ก็คือเขาจะให้ไปติดตามเพจ Facebook ของตัว Cabal Infinite Combo นะคะ เดี๋ยวเลให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเพจ Resin ใน Facebook ด้วยนะ จะได้เอาไว้แจ้งข่าวสารนะคะใน Facebook เนาะ ส่วน stream ก็ใน YouTube เหมือนเดิมนะคะ จะมี YouTube กับ Twitch นะคะที่เป็นสตรีมมิ่งเนาะ โอเค จบในเรื่องของกิจกรรม แล้วก็ในส่วนของ Pre-Register นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะ อ่ะอย่าเลยเปิดให้ดูแล้วกัน นะ หลังจากที่เรา Pre-Register แล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คอิน Daily Quest รายวันด้วยนะ มันจะมี Daily Check In ตรงนี้นะคะ โดยหมดเขตวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ไม่ใช่สิ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ ที่เขาเขียนบอกไว้เนาะ อ่ะอย่างของเลเนี่ยใกล้จะเสร็จละ อีก สาม วันเลยก็เช็คอินเสร็จละ อันนี้เป็นของรางวัลที่เราจะได้รับในช่วง Open Beta นะทุกคน ซึ่งเรามาดูในแต่ละอันเนี่ย คือ มันไม่ใช่ว่าได้ถาวรนะทุกคน มันคือของที่หมดอายุนะคะ แบบระยะเวลา เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เจ็ดวัน เจ็ดวัน แต่ว่ามันก็ช่วยในการเก็บเลเวลได้ดีนะ จริงๆ เจ็ด วันเนี่ย น่าจะแบบเลเวลร้อยกว่าๆละ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบละ อ่า ใช่ไหม บางคนก็เวลตันไปละก็ได้นะคะ เนี่ยมัน Open Beta เนาะ อ่ะ แต่ว่ามีระยะเวลาแค่ เจ็ด วันเนาะ เรียกว่ามันเป็นของเหมาะมากๆกับการเริ่มต้นนะ เพราะว่าถ้าเราแบบมีของเริ่มต้นที่ดีอะไรเงี้ย ดูอย่างมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะคะ อ่ะ มันก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นใช่ไหม อ่า โดยที่เราอาจจะเติมน้อยๆ เติมพรีเมียมอะไรในช่วงแรกอะไรเงี้ย มีของพวกนี้ก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้สบายขึ้นเนาะ มีของลงดงลงดัน แต่ว่ามันจะลำบากนิดนึง เพราะว่า เอ่อ หลังจากนี้นะคะ การที่เราทำ quest เนี่ย มันจะไม่ได้ในส่วนของเงินแล้วเนาะ มันจะไม่ได้เงินที่เราเอาไว้ใช้ซื้อ skill นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็คงต้องหาของขายนะคะ ก็จะลำบากในเรื่องนี้พอสมควรนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เล่นในรูปแบบนี้เนาะ โอเค จริงๆมันมีสกุลเงินอีกสกุลหนึ่งด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูในหน้าหลักนะคะ เนี่ยมันมี Rift Gem Arc Gem ด้วยที่จะเพิ่มเข้ามาเป็นสกุลเงินใหม่เกี่ยวกับเกมของค่ายนี้เนาะ อ่า ซึ่งมันจะใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราก็น่าจะรู้กันตอนที่มันเปิด Closed Beta Open Beta ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพชรฟ้าเหมือนเดิมด้วยนะ มีเพชรฟ้าที่เป็นแบบ Cash Shop นะคะ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่ได้ pre-register นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code ด้านหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเลจะทำไว้ให้เนาะ นี่ไง สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเอ่อเข้ามาเล่น pre-register กับเลได้แล้วเนาะ ซึ่งเลขาดอีก สิบสอง คนนะคะ อันนี้เป็น ไอ ดี รองของเลเนาะ ไอ ดี หลักเลเต็มไปแล้วนะคะ ก็เลยสร้าง ไอ ดี รองขึ้นมาอีก ไอ ดี นึงให้เพื่อนอีก สิบสอง คนนะคะ สามารถเอ่อสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เตรียมลุยวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ได้เลยเนาะสำหรับอาชีพที่เปิดให้บริการนะคะ มีทั้งหมด เก้า อาชีพนะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่า คือมันจะเป็นอาชีพเก่า หก อาชีพที่แบบตั้งแต่สมัย เอ่อ เปิดแรกๆอ่ะ มันจะมีแค่ หก อาชีพใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะเพิ่มมาอีก สาม อาชีพ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างเนาะ ไล่ตั้งแต่อันแรกเลยจะนะคะ เป็น Warrior นะคะ หรือว่าดาบใหญ่นั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีตัว Blader นะ Blader อ่า อาชีพยอดฮิตใช่ไหม อาชีพยอดฮิตที่แบบต้องใช้งบสูงใช่ไหม Wizard นะคะ อ่า นักเวทนั่นเอง Force Archer นะคะ ก็จะเป็นเวท แล้วก็มี support เนาะ support skill ค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค ก็คือเป็นธนูเวทนั่นแหละ ต่อไป Force Shielder นะคะ ก็จะเป็นดาบโล่นั่นเอง โล่เวทมนต์ ต่อไปเป็น Force Blader นะคะ ก็คือพวกที่ผสานพลังเวทเข้ากับการโจมตีกับการใช้ดาบเนาะ ต่อไป Gladiator นะคะ สายฟาร์มก็จะคล้ายๆพวก Assassin Assassin หน่อย แต่ว่ามีความค่อนข้างถึกมากขึ้นเนาะ เพราะว่าใส่เป็น Armor Suit เนาะ Force Gunner นะคะ ก็คือเป็นปืนระยะไกลนะคะ เป็นปืนเวทมนต์นะ และสุดท้ายก็คือ Dark Mage นะคะ เป็นอาชีพล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้เป็นชุดผ้าเหมือนพวกปีศาจนั่นแหละ ก็จะมีเท่านี้เนาะสำหรับอาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ กิจกรรมอะไรก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจของ Cabal Infinite Combo ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ